เดินสบายใจเลยอะ ครับสวัสดีวันที่ 25 สิงหาคม 2567 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยตอนนี้ก็เป็นช่วงตามคำขอนะช่วงตามคำขอที่สถานีอุทุมพรพิสัยนะครับผมตอนนี้ขบวนรถเร็วขบวน136ก็เข้าสู่สถานีอุทุมพรพิสัยแล้วอุทุมพรพิสัยนี่ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนะที่นี่เขาก็มีคำที่ว่าสะอาดสะดวกปลอดภัยเต็มใจบริการคือหัวใจสำคัญของพนักงานสถานีอุทุมพรพิสัยเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะแต่สิ่งสำคัญก็คือฉันต้องระวังหัวเพราะว่าชานไอเนี่ยนะชายขาแกมันต่ำเหลือเกินอุทุมพรโอ้โหเดี๋ยวหน้าจะแหกหัวจะแหกเอาเนี่ยนะครับผมก็เวลาผ่านมาทีไรก็บอกเครื่องทันทีระวังหัวด้วย <laughs> นะครับผมเพราะเผลอไปมองสาวสาวอุทุมพรเพราะว่าสาวอุทุมพรสวยเนาะเนาะนะหัวหลงไปมองสาวอุทุมพรตอนจะคล้องห่วงแค่นั้นแหละแกเอ้ยหัวแหกนะครับหน้าแหกหัวแหกทันทีทันใดเลยนะครับผมนะนี่ก็จอดรับส่งผู้โดยสารผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีอุทุมพรจะเตรียมสิ่งของสัมภาระลงให้เรียบร้อยนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับผมนะและใครที่จะไปก็เตรียมสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยญาติพี่น้องก็ไม่ต้องขึ้นมาส่งนะเดี๋ยวรถเคลื่อนแล้วแกจะลงไม่ทัน รถเคลื่อนแล้วจะลงไม่ทันนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นช่วงตามคำขอนะเขาบอกว่าให้ถ่ายนะครับวัดสระกำแพงใหญ่ซึ่งอยู่ข้างหน้านู่นนะซึ่งอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก็บอกประวัติไว้ก่อนนะเป็นวัดราชนะสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ตำบลกำแพงอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะวัดสระกำแพงใหญ่ตั้งวัดเมื่อพ.ศ. 2368นะโดยคร่าวๆนะภายในมีปราสาทหินสร้างด้วยศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง60 เมตรยาว80 เมตรภายในบริเวณกำแพงเป็นที่ตั้งปราสาท6หลังนะสร้างในสมัยพระเจ้าวรมันที่7นี่เป็นไงแล้วก็ขอมอบให้นะสำหรับ ใครที่ขอไว้นะบ้านใครที่บ้านอยู่แถวนี้นะครับผมนะวัดสระกำแพงใหญ่นะครับผมนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะถ้าแกบ้านอยู่แถวนี้ก็บอกญาติพี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้านะอาแกให้เรียบร้อยนะเพราะว่าเวลาฉันผ่านไปผ่านมาทีไรตรงวัดสระกำแพงใหญ่เวลาทำบุญนะเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรวันพระนะโอ้ลุงป้านะอาแกเขาจะข้ามทางรถไฟไม่ดูรถไฟกันเลยอะนะบอกให้เรียบร้อยนะบอกให้ดูรถไฟฉันโอ้โหจักหวีดแล้วชักหวีดอีกนะสังเกตง่ายๆเลยเห็นไกลๆเลยจะแต่งชุดขาวๆนะเพราะว่าต้องแต่งชุดขาวเข้าวัดกันนะคนแก่นะ ก็หลายครั้งหลายคราวหลายหนแล้วนะก็เฉียวไปเฉียวมาบอกแกด้วยนะบางทีคนแก่เขาหูไม่ดีนะหูไม่ดีแล้วก็แกก็จะเดินตัดทางรถไฟตรงหน้าวัดนะเพราะตรงหน้าวัดมันจะมีหมู่บ้านทางซ้ายมือนะครับผม ส่วนวัดนะอยู่ทางขวามือข้างหน้าเนี่ยก็คือวัดสระกำแพงใหญ่นะดูให้ดีดูให้ดีนะขวามือนะครับผมนะเป็นวัดที่มีศิลาแลงนะที่สวยงามนะตั้งแต่เจ้าวรมันที่7แล้วนะโอ้โห นะครับผมก็ดีอกดีใจกับคนชาวบ้านแถวนี้ด้วยแต่ที่สำคัญก็อย่างที่ฉันบอกฉันกล่าวไว้นะบอกลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายญาติพี่น้องแกด้วยข้ามทางรถไฟอะเวลาวันพระอะแม่ข้ามกันเป็นแถวเลยนะเนี่ยแถวเนี้ยนะโอ้โหข้ามกันเป็นแถวที่ชักหวีดแทบไม่ทันเลยนะหลายหนเลยนะเดี๋ยวจะไม่ทันทำบุญกันเนี่ยขวามือเนี่ยสวยงามนะอลามตานะสวยสดงดงามก็อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผมนะที่อุทุมพรพิสัยนะที่นี่เขามีของเด็ดของดีจริงๆใครผ่านไปผ่านมาก็ยกมือนะเอาสาธุนะสาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองนะมีความปลอดภัยในชีวิตนะครับผมไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผมใครผ่านไปผ่านมาขอให้เจริญร่ำรวยนะครับจะขอมอบให้นะครับผม